สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับโบ๊ทนะครับ วันนี้พามากิน อาหารญี่ปุ่น
Gyuniku
<laughs> Gyuniku อาหารญี่ปุ่นบุฟเฟ่ต์นะครับอีกแล้ว แต่ร้านนี้เคยกินแล้วรอบหนึ่งนะครับอร่อย แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เดี๋ยววันนี้มาลองถ่ายรีวิวให้ดูนะครับ ร้านอยู่หลังกิวจัง ร้านอยู่หลังกิวจังนะฮะ
ต้องจอง
ต้องจองล่วงหน้านะเพราะว่าคนมากิน
ไม่งั้นโต๊ะเต็ม
ไม่งั้นโต๊ะเต็ม ไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศร้านกัน
มองห้องน้ำผิด
<laughs>
โห
เดม
จองไว้ชื่อใครชื่อโบ๊ทใช่ไหม
โบ๊ทครับ
จองไว้ โบ๊ท โบ๊ทโบ๊ท
ใช่โบ๊ท สองทุ่มครึ่ง ครับ
ของคือ
สองคนนะครับ อ่า เอ้ยได้นั่งแล้ว
ที่
นี่เดี๋ยวมันจะมีรถมาเดี๋ยวมันจะมีรถไฟมา
ลูกค้าสองท่านนะคะ
ค่ะ
อ่า
ลูกค้าจะรับเป็นบุฟเฟ่ต์ราคาไหนคะ299 499 699
เอา499เนาะ
499
499สองท่านนะคะ
ครับ
ลูกค้าเลือกน้ำซุปได้เลยค่ะน้ำซุปจะอยู่ด้านล่างของเมนูนะคะ
เอาซุปดำเนาะ กับ เออเอาซุปดำยิงอีกอันหนึ่งให้เลือก มันมีซุปไก่ญี่ปุ่นไทยมินเทต้มยำน้ำข้นเย็นตาโฟหม้อไฟแจ่วฮ้อนแล้วก็ซุปเกาหลี
เอาซุปเกาหลีก็ได้ลองดู
เกาหลีเอา
เกาหลีกับน้ำดำ
น้ำดำ
อ่า
ลูกค้าสั่งอาหารได้เลยค่ะ
หาอาหารได้เลย
นะ แซลมอน
อ่ะเอาแซลมอนซาชิมิมากี่คำ
แซลมอนซาซิมิ
หนึ่งที่จะมาสามชิ้นค่ะ
นะคะ สองเนาะ
สอง
แซลมอนซาซิมิสองนะคะ
ข้าวปั้นทูน่า
ข้าวปั้นทูน่าสองค่ะ
ข้าวปั้นทูน่าสองนะคะหนึ่งที่จะมาสองคำนะคะ
ค่ะ
ครับหอย
หอยนางรม
หอยนางรมหนึ่งที่มาสองตัว
เอาหนึ่งที่
เอาที่นึง
หนึ่งที่นะคะ
เอา
ไลค์ดูก่อน
เอาเห็ดออรินจิทอดค่ะ
เห็ดออรินจิทอดหนึ่งนะคะ
ทาโกะ
ค่ะหนึ่งทาโกะหนึ่ง
ครับ
ทาโกะตัวนี้นะคะ
อ๋อเอาตัวเนี้ยครับทาโกยากิ
อ๋อทาโกยากินะคะ
อืม ข้าวปั้นหน้าแซลมอน burn
ถั่วแระญี่ปุ่นครับ
อ๋อถ้าติดสติกเกอร์ไว้ลูกค้าต้องไปตักหน้าบานเองนะคะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไปตักแล้วใช่ไหมคะเพราะอย่างคราวที่แล้วมาไม่ได้ไปตักตอนนี้กลับไปตักเหมือนเดิมเนาะโอเค
อ๋อเดี๋ยวจากหน้าได้แล้วใช่ไหมครับ เออ โอเค
เอาหมูสองชั้นที่หนึ่งค่ะ ใส่
สองชั้ หนึ่งนะคะ
ค่ะสันคอหมูที่หนึ่ง
สันคอหนึ่งค่ะ
หมูหมักมินเพจที่หนึ่งค่ะ
หมูหมักวินเทจหนึ่งค่ะ
เอาปลาหมึก
กี่ที่คะ
ที่หนึ่งค่ะ
ปลาหมึกหนึ่งนะคะ
ค่ะแล้วก็ ผักนี่ไปตักเองเลยค่ะ
ค่ะ
กุ้ง อะไรดีวะ เอานี่แหละครับ
อาเอบิซูชิหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอเค แล้วที่เหลือนี่ก็คือสั่งพนักงานหรือว่าสแกนแล้วสั่งเองโอเคค่ะโบทครับหลบครับ คุณเส้นตักเอง
เอาวุ้นเส้นผักตักเองโอเค โอเคอันนี้
มาแล้ว
ทานที่นี่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
ลูกค้าเคยมาทานที่นี่แล้วนะคะ
เคยครับ
ค่ะไอศกรีมฮาเกนดาสกับโบเวนชีสนะคะจะได้ทำให้หนึ่งสองจากข้างในนะคะ
ครับ
อันนี้ของเรามาแล้ว
เนี่ยเราก็หยิบ หยิบ
นี่อ่ะ
แล้วคน
เราดูตรงไหนอ่ะ
รถก็ไปไม่มา
<laughs> สนุกไหม
ไม่กด
มาไปตัก
อ้าวไปตักก่อนครับไปเราตัวไปตัก อ๋อเนี่ยน้ำให้ไปตักด้วย
เดี๋ยวก็ค่อยสแกน
เออเดี๋ยวค่อยสแกน
แล้วก็สั่งออเดอร์ ตักตรงไหนวะ
อ๋อ
ไอติมนี่คือสั่งที่พนักงานอย่างเดียวใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ของโมเว่นแพ็กกับไฮเกนดาร์อ่ะ อ๋อพวกนี้หยิบเอา อ๋อของหวาน
เอาอะไรบ้างคะ
ดู ไข่พะโล้ อันนี้เกลี้ยง อันนี้มาทำเครปได้เนี่ยทำเป็นเครปได้ แป้งแพนเค้ก รถไฟมาอีก
หมูปลาหมึกอันนี้ของแซลมอนหอย อันนี้ที่เขาสั่งเบิร์น
เออ เอาไหนว่ามาสองมาหนึ่งเฉย
เออมันดี หอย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  กินละ
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ
หมู
หมู
ของไอ้นี่
เออ
ของ ชาบู
ฮะฮะ
กินแล้วนะหิว
ครับผม ไปมาหม่ำอันนี้คือ
น้ำจิ้ม
เป็น นี่เป็น ซีฟู้ด
กุ้ง กินแล้วนะ หิวอ่ะ
บ๊ายบาย
ฉันรอแล้วนะ
เอาเลย ม่อนเลย
อืม
ดีไหม
เดิมเหมือนเดิม
ดีเหมือนเดิมแน่ร้านนี้ไว้ใจได้
ดีกว่าร้านนั้นอ่ะ
<laughs> อันนี้กินไม่ได้
<laughs>
เขามีด้วย
ได้แล้วแต่ถนัดเลยครับ
จริง
จริงเหรอ
เบา
เบา
ๆทำไมไม่มีช้อนอ่ะอ๋อยายช่วยมือ แล้วนะ
อ่า โหหน้าตาดูออกมา เป็นไง สดเออ
แต่หอยดีนะหอยดี
หอยเด้ง
ดีมากเลย
โอ้ย
แต่แค่ว่ามันเขาไม่ได้แซะมาให้เฉยๆแช่ เป็นไงดีไหม มาลองกุ้งบ้าง อืม
เขาเกียร์เนี้ยนะ เขาขอขิงได้ไหม
อืม ดีอร่อย
อร่อยฮะ จ้ะ
คือแบบข้าวกำลังดีอ่ะ
อะไรนะ
กำลังดีกับม่อน กับกุ้งอะไรเงี้ย
อ๋อ
เป็นไงบ้าง ข้าวไม่เยอะใช่ไหม
เขากินได้คำเดียว
โอเคครับผมมาแล้ว อันนี้อร่อยแนะนำอันนี้อร่อย
อร่อยมาก
เห็ดย่างใช่ไหมเห็ดย่างเห็ดทอดอร่อยมากเห็ดทอด
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอันเนี้ยบอกเลยทีเด็ด นี่ของดีของดี
ทูน่า โอ้ยทูน่าสวยมากเลยอะ
ใช่
ไม่ทำไม่ดีสักอันเลย
ชิมอันนี้ก่อนเห็ดย่าง
<laughs>
อืม
อร่อยไหม
หนึบๆกรอบๆแล้วซอสมันหวานนิดนึงไม่ได้แบบหวานแหลมมากอ่ะกลมกล่อมอร่อย ของทอดทำมาร้อนๆด้วย ดี อร่อยเนาะเหมือนคราวที่แล้วเลย happy อ้าวทาโกะบ้าง ขอแหวกทาโกะ นี่ ได้หมึกเบิ่มๆหนึ่งชิ้น เนี่ยประมาณนี้ไม่ใช่หนึ่งชิ้นดิ สองชิ้นมั้ง
โห ทั้งคำเลยเหรอร้อนไหม
ไม่ร้อนเท่าไหร่
อ๋อกินได้ เหรอ
แค่ซอสน้อยไปนิดนึง แต่ว่าหมึกกับทาโกะแป้งกำลังดีแล้วมันมาทีละน้อยๆอ่ะ
อืม ไม่เยอะ
ไม่เยอะมันกินหมดไง
จริงจังเรื่องการกิน
นี่ทีเด็ดทีเด็ด
นี่นี่ข้าวน้อยนี่
ข้าวน้อย
ไอ้ <laughs> ผมไหม
คือชอบตรงนี้แหละ ข้าวน้อย
อืม กูด
พูดออกมาดีพูดอะไร
เออกินเห็นไหม ตกตุ้มเนี่ย
เรียบร้อยเลย หืม จริงๆ
นี่หัวเราะแล้วอีก
คือชอบที่มันมาแบบข้าวน้อยแล้วก็ปลาสด ปลาอร่อย ลองชิมแซลมอนบ้าง อืม กูดกูด บางเฉียบ
อืม เอาไหม เอาไหม
นะ
เอาไหม
เอามา
ถ่ายเองกินเอง
ตักเองกินเอง อ๋อมันมีน้ำจิ้มมันนี่ คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต โอเคชุดแรกก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอต่อชุดสอง วันนี้เราก็สแกนสั่งนะครับสแกนสั่ง เอ้
เอาเอา
ใช่ก็เหมือนเดิมเลือกก็เหมือนเดิมก็เลือกอาหารใช่ไหมแล้วก็ใส่จำนวน
ใช่เอาทูน่าไหม
ทูน่า
อิ่มไหมเอาปะ
เอาแซลมอนซาซิมิก่อน ข้างบนไม่เอา
ไม่นี่ไงก็เข้าซาชิมิ
อ๋อ
ก็แซลมอนซาชิมิเอากี่อัน
อืม สอง แล้วก็ตกลง
มัน มากี่อันเนาะ
มาอย่างมาจำนวนละสาม
อ๋อสอง
ใช่
เอาหอยอีกไหมอุ้ยมียำแซลมอนด้วย
น่ะเอาดิตัวอยากกินเปล่า
อยากลอง
อ๋อโอเคเอามา อะไรนะ
กด
กด
ที่ตะกร้าแล้วก็เพิ่มลดจำนวนหรือยกเลิก
ยืนยัน ใช่ก็ยืนยัน
ก็ยืนยัน
แบบ
แปะแล้วรายการก็
แล้วเดี๋ยวก็รอ รถไฟมาส่ง ปึ๊บ แค่นี้เองการสั่งง่ายๆจากนั้นเดี๋ยวไปกินต่อละ บ๊ายบาย อันนี้เนื้อ
อันนี้อะไร
หมู
เต็มโต๊ะ
เต็มโต๊ะเต็มไปด้วยหมู
มันยังไม่เดือด
มีชีสอันนี้มีที่ใส่ชีสเพิ่มมานี่
ใส่ไหม
ใส่เลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาห่อชีสกัน ยำยำ ยำออกหวานนิดนึง
อืมของหวาน
แต่กลัวจะเป็นชูรส
น่าจะเหมือนมันคือน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม เลยวาซาบิขึ้น
อ๋อมีหอยเชลล์มาใหม่มีหอยเชลล์หอยเชลล์
เนื้อ มีชีสใช่ไหม
ใช่ใช่ ครับ ขอชีส
ม้วนม้วนโอ้โห โอ้โห โอ้โห
แล้วมันขาด
เป่าอ่ะเป่า เอ้ยลวกไหม อร่อยไหมคิดหนึ่งมาก
หนึ่งเออ อร่อยมาก แนะนำแนะนำ
แนะนำ
ดูเขาไม่เห็น
กินลองไหม เซตที่เท่าไหร่ รอบที่อะไร
แซลมอนนี่รอบสามแล้ว กุ้งตัวใหญ่มากกุ้งตัวใหญ่มากดูดิ ตัวใหญ่มาก
คำเดียวอ่ะ
คำเดียวดีครับ โอ้โห
โอ้โห อันนี้ขนาดกุ้งตัวใหญ่มากนะ ปกติ Boat Ruengdet ไม่กินนะคะกุ้งเนี่ย
จริงสุดยอดจริง499คุ้ม ไอติม
มีทีรามิสุด้วย
ใช่
เอาทีรามิสุไหม ไม่เอาอยากได้อะไร
คืออะไร SW คือ SW นี่คืออะไรอ่ะ
ยี่ห้อไง
อ๋อของ Swensen's มี Häagen-Dazs Swensen's แล้วก็ Mövenpick
สตรอเบอรี่ชีสคุกกี้แอนด์ครีม แล้วอะไรที่สั่งได้เรื่อยๆนะคะยี่ห้อ ตักเองอ๋อโอเค
วอตักเอง
เอาอะไรไหม
มาแล้วทีรามิสุกับราสเบอร์รี่เอาไปเลย
อุ้ย
โอ้โห
ของอะไรนะยี่ห้อ
ไม่แน่ใจ
สักอย่าง
ฮาเกนดาสหรอ
เออฮากันดา อร่อยรู้แต่ว่าอร่อยได้คนละลูก
ของเขาเป็น Mövenpick
นี่ฮากันดา
อ๋อ
ดีมาก
<laughs> แต่ได้คนละหนึ่งลูก
แต่ว่าไอติมวอลไปตักได้เรื่อย
เออ เอาชิมมาชิมชิมชิม
ๆเดี๋ยวกินน้ำ
มีการกินน้ำด้วย
ล้างปาก
ไม่ชอบอ่ะ
มันก็กะทิกะทิครีมครีมมันไม่เหมือนทีรามิสุอะ
เอาเลย แล้วหม่ำต่อ
ชอบราสอันนี้
นั่นแหละแล้วเดี๋ยวไปสรุปกันตอนท้ายอีกทีนะครับผม โอเคนะครับสรุป2คน เป็นคนละ499นะครับเน็ตแล้วไม่รวมแวตรวมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อร่อยมากคุ้มค่ามากนะครับสำหรับ Gyuniku นะครับ499นะชุดนี้ ทั้งชาบูปลาดิบ ข้าวของทอดก็อร่อย ปลาสด ซูชิข้าวน้อย เนื้อปลาดิบดี กุ้งดี หอยนางรมดี หมูสไลด์บาง
และเนื้อ
เนื้อบาง คือแบบลวกดีน้ำซุปซุปดำหวาน กลมกล่อม ไม่ค่อยชูรสเท่าไหร่ปากไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ แล้วก็
ซุปเกาหลี
ซุปเกาหลีเฉยๆยังปกติกินซุปดำอยู่แล้วไงเราอะ แล้วก็ซุปดำ แทบไม่ได้กินน้ำจิ้มเลย แต่น้ำจิ้มก็มีพอนสึมี ซีฟู้ดมีสุกี้ น้ำจิ้มสุกี้ ก็ผักเผือกอะไรก็ดีครับของกินเล่นแทบไม่ได้กินเลย ของกินเล่นกินบางอย่างแล้วไอ้ของที่เป็นลายอาหารก็แทบไม่ได้กินนะครับเดี๋ยวกลัวจะอิ่มก่อน ก็เท่าที่กินก็เท่าที่เห็นในคลิปแหละครับ ก็คุ้มค่าครับอร่อย Gyuniku นะครับ499แต่จริงๆเขามี rate หลายราคามี299มั้ง499แล้วก็อีก rate หนึ่งที่เป็น rate สูงสุดอ่ะ ก็ร้านนี้แนะนำครับอร่อยลองมากินกันดูนะครับผมถือว่า499ถือว่าคุ้มค่ามาก ก็ อิ่มแล้วครับวันนี้ไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ติดตาม vlog งองแงกของเราด้วยเราจะไปทำอะไรไม่ใช่มีแค่กินอย่างเดียวอะ <laughs> อาจจะไปทำอย่างอื่นบ้างแต่ช่วงนี้กินบ่อย ก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับอยากให้เราไปชิมร้านไหนหรือว่า มีร้านไหนแนะนำก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
บาย
บ๊ายบายอันนี้อิ่มแล้วขับรถก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ